สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ รถยอดนิยมและรถที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือรถตู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆที่เรานำเสนอให้คุณในทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Mitsubishi L300 รุ่นปี 2025 ซึ่งถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของรถตู้สุดคลาสสิกที่อยู่ในใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน โดยครั้งนี้ Mitsubishi ได้ปรับโฉมและพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมทั้งตอบโจทย์ผู้ใช้งานในเชิงพาณิชย์และครอบครัวได้อย่างลงตัว จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมาชมกันเลยครับ Mitsubishi L300 เป็นรถตู้ที่มีประวัติยาวนานในตลาดโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยจุดเด่นของ L300 คือความทนทานใช้งานง่าย และค่าบำรุงรักษาต่ำซึ่งในปี 2025 นี้ Mitsubishi ได้นำ L300 กลับมาทำตลาดอีกครั้งโดยยังคงแนวคิดเดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมเทคโนโลยีและความปลอดภัยให้มากขึ้น ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Mitsubishi L300 ปี 2025 มาในรูปแบบมินิบัสที่มีดีไซน์เรียบง่าย แต่เน้นความแข็งแรงบึกบึนกระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างมากขึ้นส่วนด้านข้างของรถมีความเรียบลื่น และกระจกบานใหญ่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ขนาดของตัวรถอยู่ที่ความยาวประมาณ 4.3 เมตร กว้าง 1.7 เมตร และสูง 1.9 เมตร ซึ่งยังคงไว้ซึ่งขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับใช้งานในเมืองหรือการขนส่งระยะสั้นในเขตต่างจังหวัด ส่วนพื้นที่ภายในยังคงกว้างขวาง และรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 12 ที่นั่ง โดยมีการปรับเบาะและวัสดุตกแต่งให้ดูดีขึ้น ใช้งานสบายขึ้นและง่ายต่อการทำความสะอาด ในด้านขุมพลัง Mitsubishi L300 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 100 แรงม้าพร้อมแรงบิด 200 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและระยะทางไกล เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมรองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ช่วยลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งจุดเด่นของ L300 ใหม่ก็คือโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงขึ้น รวมถึงระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระและหลังแบบแหนบทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยม และให้ความนุ่มนวลในการโดยสารมากกว่ารุ่นก่อน ภายในห้องโดยสารแม้จะดูเรียบง่าย แต่ Mitsubishi ก็ได้เพิ่มความทันสมัยเข้าไปเช่นหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลระบบเครื่องเสียงที่เชื่อมต่อบลูทูธได้รวมถึงช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งและระบบแอร์ที่เย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร สำหรับระบบความปลอดภัย Mitsubishi L300 ปี 2025 มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ ระบบเบรก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถในกลุ่มพาณิชย์ขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดในทุกที่นั่งเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร หนึ่งในคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ แล้วราคาของ Mitsubishi L300 ปี 2025 อยู่ที่เท่าไหร่ ต้องบอกว่า Mitsubishi ตั้งราคามาได้น่าสนใจมาก โดยในประเทศไทยคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 659,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงขึ้นไปถึงประมาณ 699,000 บาทสำหรับรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรถตู้ในระดับเดียวกัน ถือว่า L300 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าไม่น้อย เพราะมีราคาจับต้องได้ดูแลรักษาง่ายและมีอะไหล่รองรับทั่วประเทศเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการรถไว้ใช้งานรับส่งคนหรือขนส่งสินค้าเบาๆรวมถึงผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการรถตู้เล็กๆสำหรับครอบครัวใหญ่ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ Mitsubishi เตรียมแผนเปิดตัว L300 เวอร์ชันพลังงานไฟฟ้าในอนาคตหากมีการตอบรับที่ดีในตลาดซึ่งนั่นจะช่วยให้รถรุ่นนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น และรองรับนโยบายลดคาร์บอนของรัฐบาลในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากนี้ Mitsubishi ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุม เช่นการรับประกันคุณภาพนานถึง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และมีศูนย์บริการทั่วประเทศรวมถึงอะไหล่แท้ที่หาง่ายและมีราคาสมเหตุสมผล หากใครที่มองหารถตู้ที่มีความทนทาน เครื่องยนต์ดีประหยัดน้ำมัน และรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือธุรกิจเล็กๆ Mitsubishi L300 ปี 2025 ถือเป็นทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หลายเสียงจากผู้ใช้ในต่างประเทศที่ได้ทดลองขับก่อนเปิดตัวในไทย ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถขับดีเกียร์นุ่มเข้าโค้งมั่นใจแม้ตัวถังจะดูสูง และที่สำคัญคือความเงียบภายในห้องโดยสารนั้นทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน ความน่าสนใจอีกอย่างของ L300 ปี 2025 คือความยืดหยุ่นในการปรับแต่งไม่ว่าจะใช้เป็นรถตู้รับจ้างรถโรงเรียนรถส่งของหรือแม้แต่ปรับเป็นรถบ้านขนาดย่อมก็สามารถทำได้ง่าย เพราะโครงสร้างภายในออกแบบมาให้ดัดแปลงได้สะดวก จากมุมมองของทีมงาน Auto Ace เรามองว่า Mitsubishi L300 ปี 2025 เป็นการกลับมาที่น่าสนใจและเหมาะสมกับยุคสมัยนี้ ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ขนาดรถที่ไม่ใหญ่เกินไปเครื่องยนต์ที่ประหยัดและภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Mitsubishi ที่คนไทยคุ้นเคยมานาน ถ้าคุณกำลังมองหารถตู้ขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย และต้องการรถที่ประหยัดทั้งต้นทุนและค่าบำรุงรักษา อย่าลืมพิจารณา Mitsubishi L300 ปี 2025 ไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวตรงไปตรงมาและข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนรักรถแบบคุณทุกสัปดาห์ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ